วุ้นมาช่วยฉันที
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมเองนะครับบอยชแนลทีวี
คุณไมค์โทร
แอบ
ท่าทางจะเป็นห่วงลิตามากเลย
เป็นไงเปิดตัวแบบใหม่ใช้ไรก็เดิมไม่นึกหน้าขอซื้อเบอร์เดือนนะครับ
คุณลิตาสะดวกให้โทรกลับด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีนะครับ จุดแอบทั้งหมดในโหมด สี่ วี สี่ ทะเลทราย
ไปค่ะ
ที่ ไม่รู้นะ สำหรับทุกคนเนียนหรือไม่เนียน ไม่รู้เป็นความเห็นส่วนตัวผมร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ ไม่ใช่เออช่างมัน ผมตั้งใจตายอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผมไม่ตั้งใจนะดูทีมลูกที่ ผมเอาบอทมาเล่นด้วยนะ อาจจะเวียนหัวนิดหน่อยๆ
ไปอยู่ฝนแล้วนะ
ใครอยากได้บัตรกาลินายี่สิบบาท จัดมาใครอยากได้กดไลค์คลิปนี้สิบสิบไลค์นะครับสิบไลค์คนดูยี่สิบ กดแชร์กดผู้ติดตามด้วยนะครับ
จะทำอะไร
ไลค์สิบนะเออ
ทำในสิ่งที่
บอทก็เอาเว้ย
นี่ ที่มันทำกับตา
บอทอย่าตายบอท บอท ผมตัดไปเลยดีกว่า
เรานะ
มาต่อต่อต่อแล้วนะเดี๋ยวผมก็
มาก
งานนี้ ทะเลทรายอยู่แล้ว
น่ารัก
เอาไหนดีเนาะ ผมขอปืนไป แหกหน้าพวกนั้นก่อนนะน่ารำคาญมันยิงผมอะเออ แหกนี้เนี่ยเพราะโดนนำสามช่างมันเถอะ
ไปซื้อของจ้ะ ทีนี้นะ
ผมไม่เอา skin ปืนมานะ
ถ้านัดคารามายมาเนี่ยพวกเราก็จะได้จัด
เนื่องจาก
นี่เขาชื่อไมค์เฉยๆคารามายดีแล้ว
ขี้เกียจใส่
เผื่อจะได้หาทานบ้าง ไปเตรียมตัวดีกว่า
นี่นะครับ ให้ตั้งให้วอลแบบนี้เลยสามอัน อันนี้นะครับเดินมา ก็ต่อย โดนนะครับ อุ๊ยไม่ถึงนะผู้ชมเอาเรื่อง ไม่อะไรนะ มีลูกทีมที่แบบเกมมันบอดอยู่ มั้งมันบอดทั้งทีมนั่นแหละ นึกว่าคนของจริง ทางนี้ก็บอดของจริง เอาเรื่องขึ้นหนึ่งครับท่านผู้ชมมา อุ๊ยเอาอะ
มีอะไรจ้าน้องวุ้น
ปล่อยมันไปก่อน นี่นะครับก็ไม่ค่อยเนี่ยหรอกแต่เอา สามารถสู้คนอื่นได้ตอบโต้ตามปกติเลย จะทำให้คุณโหดขึ้นก็ได้แต่นี้นะ งอ งอ ฝึกมาครับอืม ก็ อย่าเป็นลูกศิษย์พิชานะครับเออทำไงได้อะ โอ้ลูกศิษย์ผมก็ ดู แคนใคร ไม่มีโอเค
มีช้อนเล็กๆด้วย
ด่านนี้นะ
เป็นกำลังใจให้ตาสวยนะคะจากไมค์
ผมจะเริ่มค่อยๆบอกจุดแอบแล้วนะ
ได้เอ็นดู
ด่านนี้นะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะทำขนมจ่ามงกุฎกันใช่ไหมคะอ่ะตายละ
ไป
เราไม่บอกน้องเหรอจ๊ะ
อยู่ตรงนี้นะ
เปลี่ยน
ผมจะซูมเอาละกัน นี่
เออ
เดี๋ยวเอ้ยหรือเปล่าเออใช่ใช่ใช่
ลืมอ่ะ
ตรงนี้ครับ ส่วนใหญ่คนอื่นอาจจะรู้แล้วมันที่ซุ่มยิงสำหรับพวก sniper พวกหลบๆซ่อนๆนะแต่ ข้อดีสุดๆคือ ด้านหลังมันยิงไม่ได้ เออมันจะอยู่ไกลมากนะ
อะไรคะ
อะไรรู้ไหมดูดิ
กะหรี่ปั๊บจ้ะ
เพราะมันทำแบบนี้ได้ไงทุกคนเพราะมันทำแบบนี้ได้ พอยกเป็นจุดซ่อน จุดโกงเลยนะ เฮ้ยเพื่อนว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง อุ้ยโดน ชอนโคโตชุบหน่อยชอนโคโต ชอนโคโต ไอชอน ไอชอน จอน you know ชอน ชอน บักฆ่าครัวชุบหน่อยชอน ไอชอน
ใช้อีโน
โอ้โห เกิน โอ้ทุกคนผมมาแล้วนะไอ้ตาที่แล้วไอ้ชอนกี้ขี้ไม่ออกจะไม่ยุบผมนะ ฆ่าครัว ฆ่าครัว เออนะผมขอแก้คำพูดได้ไหมต้นคลิปนะ บอกจะมาบอกจุดแอบทั้งหมด ทะเลทรายแต่เป็นจุดแอบสำหรับซุ่มยิงหรือ sniper นะครับอืม คลิปนี้อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ได้ตัดอะไรต่อ นะ โชว์นิดเดียวพอ โชว์นิดเดียวพอโชว์นิดเดียวพอ โดนพอพอ พอพอพอ
ใจ
เอาเรื่องเอาเรื่อง มิดเอาเลยมิด เออ เออลูกทีมผมโหดอ่ะเออ อยู่แล้ว ตรงนั้นด่านนี้มีทุกคนที่แอบแบบสุดจัด ประหลัดลาออกประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด ผมอัดวัน อาทิตย์นะเดี๋ยวผมไปเรียนพรุ่งนี้ อุ้ย สี่ทุ่มครึ่งแล้วแหละเออ อุ้ยไอวอลฟรี ขอบใจครับ ขอบคุณครับ ด้านนี้นะก็ตรงนี้แต่ วิธีทำให้เนียน และไม่ต้องเรียนก็ทำได้ ก็ ทำแบบนี้นะครับ เออค่อยๆลอง ค่อยๆลงสลดยาวอ้า อ๋อ ไม่มีอะไรทำเคยทำให้ผมร้องได้ โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้โดนทำริมนี้ก็ได้อะ อีกตรงนี้ก็ทำได้นะครับ หลายมุมนะที่ทำได้อะแต่นะ แต่ทำยากอยู่นะ ขออนุญาตนะครับ อุ้ยอุ้ยเอาละ มาดิ เออ มาดิ โอ้โห ง่ายเกินตัดไปตอนสองเลย มาด่านต่อไป
สิคะ
ไปดู
ก็ไมรักพี่ลิตาเหมือนเป็นพี่สาว
ก็ไม่ซื้ออะไรนะ โชว์ก็อตไนท์เซเว่นให้ดูเออ เอาปืนนี้มาเราก็พอละ
อย่ายุ่งกับฉัน
จุดซุมก็ทุกคนน่าจะรู้ตาม
พี่ลิตาเป็นอะไรหรือเปล่า
เอออยู่แล้วก็ตรงนี้แหละ เออ เดี๋ยวไปเลยนะหนึ่งสองสามมา เอาอ่ะ
เป็นไงจ๊ะ
อุ้ยเกือบโดนหัว ไม่โดนเลยแหละ
ด้วยซะเยอะอะ พอโดนกับตัวเองบ้าง
หัวแตกเออ
ว่าคุณตั้งใจ ตอแหล
ช่วยเพื่อนไม่ได้ว่ะ
พี่ริตาคะ คุณนนท์เขาเล่าอะไรพี่ริตาฟังเหรอคะ โอ๊ย นี่ตอแหล ถึงหน้าด้านหน้าจนขนาดนี้ โดนน่ะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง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 เอาเรื่องครับ ก็เอาเรื่องใช้ได้อุ้ยเอาแหละ
เข้าใจกันนะ
คนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าจุดสวิ พังกินหน้า มาควางกินหน้ามา หน้าเมืองควายหน้าเมืองควายอะไรกันเนี่ยมันไม่ใช่ พังกินอะไรกันเนี่ยมันไม่ใช่พังกิน มันคือควายเอาเรื่อง สวยจัดจัด คน เอาวะ ฮึบ ฮึบ
บอกว่าโอ๊ยตายจริงหนูไม่รู้ค่ะหนูถูกหลอกเลยนะเหรอ ตอแหล
พอพอพอ พอครับ ช่วยก่อน
เออเอานางฝนออกไปก่อน
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ตอแหลหน้าด้านแก
มาดิ มาดิ เออ คือแบบนี้อยู่แล้วอ่ะเออ ด่านนี้ก็มีได้การเหมือนเดิมนะแต่ ถ้าคุณเกิดฝ่านี้ แก ก็ที่แถวนี้เขียวอือ
ได้ยินเสียงดังถึงข้างนอก
ขอรอสักครู่นะ
เจ้านาย
แต่ไปตอนเจอมาออกมาแล้วออกมาแล้วไป
ทีนี้เข้าใจหรือยัง
จุดซุ่มต่อไป
ว่าทำไมไมค์ต้องสอนพี่ทำผัดฉ่าสปา
อย่าคิดว่าไม่ค่อยเนียน แตก
พี่ห่วงฉัน ไม่ได้มีแค่นี้หรอกค่ะ แต่ว่าบางอย่างมันก็อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้นะ ถ้าฉันรับเรื่องของเธอกับนนท์ได้ ฉันคิดว่าฉันต้องรับได้ทุกเรื่อง ว่าแล้วเชียวว่าพี่ต้องโกรธมากแน่ๆกับคนอย่างเธอ
เอาเรื่อง เอาเรื่อง
ฉันขอใช้คำว่า
เฮ้ยระเบิดโดนเฉยอะเออ
น่าจะเหมาะ
ทุกคนครับระเบิดโดนอะ อุ้ย
เธอไม่ นี่เธอไม่รู้สึกเลยเหรอว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ฮะ
จุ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 
รู้สึกสิคะ แล้วก็รู้สึกดี
เอาแล้วท่านผู้ชม
ที่ผู้ชาย
ทำไมต่อ
ว่าจะรักเรา มากกว่าผู้หญิง
ไม่รอแล้วนะ เฮ้ยเอาละ เลือด
ฉันพลาดมาก
ชุบไม่ได้
ฉันพลาดมากที่ให้ฟ้าใสใจ
อะไรครับท่านผู้ชมทำไงดี
แล้วฉันจะไม่มีวันพลาดอีก
โอ้โห
จะด่าอะไรก็ด่าไปเถอะค่ะ เพราะยังไงกูก็
เรียกว่ารักเพื่อนสองพันยี่สิบ
เธอแล้วเธอมายืนหาอะไรตรงนี้
อ๋อก็ขอจบภายในวันนี้นะ
ฉันคิดว่าเธอกับ
ก่อนที่จะจบ ดูดิ
แน่ที่ควรจะใช้
ขอตัดก่อนนะ แจกบัตรกาลีน่าเชล นะครับแจกบัตรกาลีน่าเชลราคา สองพันเชลนะ สองพันเชล นี่สองพันเชลนะครับสองพันเชล
ถ้าฉัน
แจกจริงๆจังๆนะครับมีคนเคยได้แล้วนะครับ ก็ ก็ขอใครอยากได้ ทำตามต้นคลิปเลยนะครับสิบไลค์คนดูยี่สิบการแชร์ไม่มี ผู้ติดตามของเพิ่มขึ้นแค่หนึ่งก็พอนะครับ ขอร้องนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายน้องชายบ๊ายบายบ๊ายบายน้องชาย